ครับมาฮอดแล้วเด้อ นะครับรถคุณ รุ่งฤทัยนะครับผม นี่ครับผมมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วนะครับผม เอ ซี Tractor จอห์นเดียร์บ้านดุงนะครับผม นี่ครับเพื่อนอ้ายเพื่อนนะครับ นะครับรุ่น ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับสี่สิบห้าแรงม้านะครับ นะครับเพิ่นไปเลือกรถนะครับเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ส่งรถนะครับวันที่เก้า ตุลาคมหกสี่นะครับเซลแปะก็ได้มาส่งรถนะครับอยู่บ้านอัน หนองแวงหนองแซงนะครับผม นะครับอำเภอไชยวานนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับฮอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ครับสวัสดีอีกรอบ ไอ้สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับ เก่ารักเก่าอยู่เด้อรักเก่าอยู่เด้อ <laughs> บ่ฮอดสิบเด้อ <laughs> ยังอยู่รักอันเก่าโมงอยู่เออ นี่ครับผม
ว่าขับลงมาได้หรอกครับครับ เดี๋ยวครับมันขับลง ขับลงหายเลย
เขาเขาแต่งคันหาคันหยังรับแล้วแม่นบ่มีบ่
บอกแม่ครับ
เออให้แม่เพิ่นอันนั้น นะครับผม
พอดีกว้างนี้เรามันก็พอดีนะบายเลย
โอ้ยผู้ดีเลย
สบายเลยกว้าง
โอ้พ่อเพิ่นถมถนนเป็นใหญ่เลยเนาะบัดนี้
เออนั่นเป็นวัดนี่
เป็นวัดบ่ครับ
ช่วงบ่ายกัน กากาว่าช่วงบ่ายกันไปเจิมครับ
ฮะ
ช่วงบ่ายไปเจิมเมืองบัดพุ่น
โอ้อยู่พุ่นเนาะเออ ไกลบ่นี่จากนี้ไปวัด
งาน
สองโล
ที่เป็นห้องเรื่องตรงนี้ครับสะพาน
แสดงว่าวัดดังเลยนี่คนยังเย็ดถนนเข้าไป
เขานี่บ่ค่อยแต่แต่ว่าผมตะกี้ผมมสองมสามผมขับรถให้เพิ่นนี่
เออ ทาง โอ้
แบบ ปีนิมนต์มีแต่กรุงเทพไหมครับ ปีนิมนต์กรุงเทพอย่างเดียวนะครับ
เออ เออ
ก็ป่าพุทธโลกอาจารย์ประดิษฐ์ครับ ที่กรุงเทพ อาคิดว่ามสองมสามขับรถเราไม่แต่ขี่ครับขับข้างไปครับขับรถกับปลาครับ
เออ เออ แต่ยังบ่ถูกตำรวจตรวจ ไปเฉย
ครับ ก็มีแต่ว่าเขาเจ้าผมก็ตรวจนะครับตรวจเขาเจ้าก็ว่า ขับรถดีนะอะไรวะเดี๋ยว
เออ เพราะว่ามาน้ำพระเป็นบ่ล่ะ <laughs> ไปน้ำพระนี่รอดได้ดิ <laughs> นี่ครับผม ป่าเคียน เหมือนเดิม อืม <laughs> ป่าเคียนคือเก่านะครับ โอ้ยขับรถมาโดนแล้วก็ได้ <laughs> เอสเอสเอเอสว่าบ่เปลี่ยนเนาะเออ นะครับผมรุ่นสี่สิบห้านะครับนี่ ของคุณแม่ รุ่งฤทัยนะครับผมรุ่งฤทัยนะครับ รถสี่สิบห้าแรงม้านะครับทาง เอ ซี Tractor
ไอ้ ไอ้เพิ่นบ้านเมื่อนไปเมืองรถเพิ่นเห็นคลิปอยู่ครับ
ฮะ
เพิ่นเห็นคลิปที่เอาลงอยู่แล้วไอ้ครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ เออเพิ่นเพิ่นว่าบ่เพิ่นเห็นอยู่
ครับเห็นเอาลง
เออ นะครับ เบิ่งว่าหมายเลขเฮาถูกบ่ถ้าบ่ถูกก็เอากลับเนาะ <laughs> ถ้าบ่ถูกก็เอากลับนี่ นะครับผาน ผานห้านะครับนี่เป็นผานของ NASA ช่วงโปรโมชั่นนะครับในเดือนตุลาคมนะครับแถมอุปกรณ์ ด้านหน้านะครับ ผานหลังนะครับนี่ นะครับผมตรงนี้ ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับผมนี่ครับ ผาน
หาง
โอ้เอาหางมาพี่ หางถึกดิน หางให้เถอะลงดิน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวสิถึกปูน เออ
ลงใส่ดินพอดีแก้วเนาะ
เออ เอาเอาลงปูนเดี๋ยวมันสิแตกไหมเออปูนแตก นี่ครับผม โอเค นะครับผมนี่คำคุณคำคุณ นัดกันบ่นี่ นัดกันบ่ คือมาพ่อกันเออว่าอยู่
แมนแล้ว ที่แรกว่ามันแก้ไปให้ไปหยังมันบ่แมนนะรถใหม่
เออ
ไอ้เต้านั่นถือว่า
มันแม่นตัวนี้แม่นบ่เออแต่ยังว่าอยู่เอ้า ยังว่าอยู่อ่ะเอ้าแสดงว่ารถอ้ายเพิ่นได้ดีแต่เข้าบ้านว่ะโพดว่าโพดว่านัดกันคักเลยเนาะว่ะเออ นี่ครับผม
หลานโตไปว่าเจ้าออกมาแล้วจนว่า
อันนี้จะแถม นัดนั่นไปเอาอันตัวตัวมาให้เนี่ย ตัวตัวนะเอามา ฮะเออเอากระเป๋าเอามาเลย
กระเป๋าหน่อยเลย
กระเป๋าหน่วยดำ
ให้ทั้งสองเลย
มันมีสองหน่วยบ่
ครับ
นี่ครับผม นี่ครับก็รถลูกค้านะครับก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับตามหมายเลขนะครับผมหมายเลขรถเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าได้ไปเลือกนะครับผม นี่ ปึ๊บ นะครับผม <laughs> มาคัก นี่ครับก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับมีบรรยากาศดีครับอยู่บ้านลูกค้านะครับก็มีสวนยางนะครับทางนี้ครับผมนี่ครับ รถนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากครับสี่สิบห้าแรงม้านะครับฟันเฟืองตัวใหญ่ นะครับผมนี่ครับโปรโมชั่นดีเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ นี่ครับผมก็ สนใจโปรโมชั่นก็ติดต่อเซลล์แป๊ะได้นะครับ ที่สาขาบ้านดุงนะครับ อันนี้ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ผมหอดบ้านเลยนี่ครับผานห้านะครับ ตัวนี้จะผานใบยี่สิบสี่นะครับ ป้องใหญ่นะครับ ขนาดสิบสาม ครึ่งนะครับ นิ้วนะครับ ผมตรงนี้ก็ถือว่า พอดีพอเหมาะนะครับ ผมยี่ห้อนาซานะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ นี่ ผานใหญ่ครับ
ไว้ไม่ ไปไม่เกิน ตัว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 
ครับผม โอเคนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อเซลแป๊ะนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่ง นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ผมวันนี้ก็ส่งรถ ของคุณแม่นะครับ รุ่งฤทัยนะครับ นะครับ นี่ก็อยู่ที่อำเภอไชยวานนะครับ จังหวัดอุดรธานีบ้านเรานะครับ ตรงนี้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ว่าเราจะต่อฮะ กุญแจเออ มีบ่กุญแจเฮา นะครับ เบอร์สิบสี่ดอก ได้บ่
เบอร์สิบเจ็ด
ฮะสิบเจ็ดบ่ได้
ใส่ถุงถุงถุงเขียวอยู่ใส่
อยู่พุ่นบ่ถุงเขียวอยู่
เนี่ยคนสูตรลงมัน
ตรงบ่
เออตู้กับยายนายมานำ
โอ้เพิ่นเอาลงแบบนั้นเลยบ่
ตู้กับยายนาย
คือสิคักแท้
เอามันก็จอดไว้นี่รถ
แล้วคือบ่จอดนี่ก็ได้
ก็ถึงเราอยากลงไปขอผมถึง มันไม่ให้กันแนมละ
เออ นี่ครับก็ ด้านหน้านี่ก็ เราดูเช็คดูระบบไฟก่อนนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ออกปกตินะครับผมตรงนี้นี่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็
นั่งเลยลูก
รถรถเพิ่นขึ้นบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิงานเข้าเด้อ <laughs> ป่าเคนนี่
อืม
สปอตไลท์ ตัวนี้ก็ออกนะครับ ด้านหลัง เราเช็คดูไฟก่อน นะครับ ด้านบน ด้านด้านบนก็ออกนะครับผม นี่ครับผม นะครับผม นี่ โอเคนะครับผมตรงนี้แล้วก็ระบบไฟหน้า
ถังน้ำมันก็ตั้งหลังนี่ดี
เนี่ยครับไฟหน้า
บ่ได้เตะหัด น้ำมันหอน
ไฟหน้าดูไฟหน้าออกไหม นะครับนี่ครับ สวยๆครับไฟหน้านะครับผมตรงนี้
เต้น้ำมันหาดเนาะ
แล้วก็
หาดน้ำมันหอนน้ำมัน มันเอาเบิดเห็นไหม
นะครับผม นี่เราตรวจเช็คทั้งหมดแล้วนะครับผมตรงนี้ นะครับผมพร้อมที่จะให้ลูกค้าทำงานได้เลยนะครับตรงนี้ก็ ระยะเช็ครอบสองก็คือ ลูกค้าสามารถตรวจได้ก็สามสิบชั่วโมงนะครับผมตรงนี้นี่ครับอันนี้คือร้อยชั่วโมงแรกนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม กองเครื่องกองไฮดรอลิกนะครับผมรอบที่สองก็คือถัดไปเลยแต่ตามระยะคือถ้าเปลี่ยนของเหลวของบ้านเราก็คือสามร้อยห้าสิบนะครับผมตรงนี้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนของจอห์นเดียร์ก็คือหกร้อยนับไปทีละห้าร้อยนะครับผมตรงนี้ตามระยะเลยนะครับผม ตรงนี้ เลิกแล้ว อืมนี่บ่ ดินเป็นทางนี้แห้งคัก
แม่นอยู่ดิมันอ่อน
อืม ขนาดดินอ่อนนี่
เอา เอาคันมาไถเราเบิ่งดูไอ้รถจักรยานไปกับมึงดู กูว่าตามันไถเบิ่งดูครับแดดก็เบิ่งดูเนี่ย